เด้อจ้า แม่ผักบุ้งมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีจ้ายายล่าจ้า พี่สาวแม่ผักบุ้งจ้า
สวัสดีค่ะผักบุ้งค่ะ
จ้ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอีหยังกัน เบิ่งเด้อจ้าเด้อเฮ็ดหยังยายล่ะ
ยำ ยำยำขนมจีนใส่ปลาทูบด ใส่ลูกชิ้นเนื้อ แซ่บๆมีไข่ ต้มมีผัก
เบิ่งเครื่องดูเบิ่งเครื่องดูพี่น้อง
กระถิน มีกระเจี๊ยบเขียวหมักถั่วเละบ้านเฮา
กระเจี๊ยบเขียวเขาเจ้าว่ามีประโยชน์เด้
มีประโยชน์แล้วได้กินเอาอีลาหยิบอัน
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ปลาร้ามา ปลาร้ามา
ปลาร้าก็ต้มเองเด้พี่น้อง
ปลาร้าต้มเอง
เราต้มแซ่บๆแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดขายเด้อจ้ะเพราะว่าเลี้ยงปลาอยู่
ต้มเองเฮ็ดเอง ว่าท่านได้มีปลาร้าติ
<laughs> บ่ทันได้มีปลา
ปลาร้าใส่3ช้อนก่อน
จ้ะ เส้นขนมเส้นนี่เป็นขนมเส้นแห้งเด้อจ้า
กับนั้น ขนมเส้นแห้งอีหลานเอาบักพริกป่นมาลูกพริกป่น
จ้าลวก เอาผักบุ้งหยิบของให้ป้า
จ้าพริกป่น พริกป่นใส่หน่อยๆก่อนมันสิเผ็ด ยามนั้นก็เติมเอา พริกป่น ใส่ปลาทูบด ลงไป ลูกชิ้น ลวกลงไป น้ำตาลเล็กน้อย เอารสชาติ น้ำปลานิดหน่อย
สูตรแบบบ้านๆแม่นบ่ยาย
สูตรแบบบ้านๆนี่ดาเอามีดมาดูคุณป้าที่เอามาปาดบักกะเทศนั่นมีดอยู่
แม่
ปาดบักกะเทศ ใส่บักกอกลงไปแบบในบ้านเฮาเคยกินนะแบบโบราณเฮา กะเทศ น้ำนั่งข้างคุณป้า เขือเทศ ถ้าซิมตัว ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ พอเฮาเคยกินตั้งแต่เด็กน้อยกินจั่งซี้ ปัจจุบันมาเพิ่นก็เฮ็ดแบบใหม่เฮาก็เฮ็ดแบบเก่าๆลองเบิ่ง นาว3ชิ้น เพราะว่ายำ แบบ
ยามมันบ่ส้มเราก็ค่อยเต
เติิม
ม
ใส่ปลาทู แซ่บปานหยัง
ยั่วบาดนี้
นัวใส่ปลาทู แซ่บถ้าเบิ่งยามกินนะจ้ากินกับบักกระเจี๊ยบเขียว บักถั่วเละบ้านเฮาล่ะ โอ้ลืมอันนึง ลืมอัน น้ำปลาหวาน
อยู่ไสล่ะ
เดี๋ยว
เอาน้ำปลาหวานมา
น้ำปลาหวานมาในตู้เย็น น้ำปลาหวานปลามัดเฮ็ดให้ น้ำปลาหวานนิดหน่อยเอา
เอา
แตกจ้ะ
ส่วนสิได้กินของแซ่บ พี่น้องเอ้ย
สุกลกจักส่วนรส
เทิงฮ้อน เทิงฮ้องเทิงฮ้อนเด้เดี๋ยวนี้
น้ำปลาหวาน
จ้ะ
ปลามัดใส่ให้ใส่หน่อย
อันนี้ น้ำปลาหวานกับป้าเฮ็ดเองเด้อจ้ะ
เฮ็ด
จ้ะ
ซิม โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ เครื่องแน่นแน่น ซิมเบิ่งก่อนผักบุ้ง ผักบุ้งมาซิม
ผักบุ้งไปซิมดูลูก
ซิมดู
แห้ง
แห้งเหรอ แห้งเดี๋ยวเฮาค่อยเอา
ยั่วให้มันเข้ากันซะก่อน
แซ่บ
เผ็ดบ่
เผ็ดพอดี แดกกินได้เลย รสชาติ
โอ้ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้อง ฮ้อนๆ ซะละเนาะ แก้ฮ้อน
ฮ้อนอีหม่อนเนาะ หม่อนอยู่หน้า หม่อนอยู่หน้า อีหม่อนบ่ได้กิน หม่อนไปหน้า มื้อรุ่นไปสิกิน โอ้ย แซ่บ ผักบุ้งซิม
โอ้ เด้อ ซูมเบิ่งให้เบิ่งคักๆ เด้อพี่น้อง จะแซ่บบ่
ซิม ซิม
จะแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่
เอาลูกหลานซิมเบิ่งดู ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด
โอ้
ซิมดู พ่อหยัง น้ำปลาใส่อีกเล็กน้อยบ่ พ่อแล้วบ่ โอ้ย เอาบุ้งมาพ่อกับพ่อตัวไป เอ้ย
จ้ะ สวดจานปูลูก โอ้
กิน
ซูมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซูมเบิ่ง ปาดโธ่
แซ่บคัก
พูดอะ เครื่องแน่นๆ
เอ้า
อันนี้กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบกระปลูกเองเด้อจ้า
กันผู้ใดอันนี้ค่อย
บ่มีสารพิษ บ่มีหยัง
ผักบุ้งเขาบ่ค่อยกินหอม แต่โรยเอาหอม
ปาด ก็แซ่บคัก
เอ้ย พูดอะ เบิ่งไข่ดู ไข่ ไข่
ไข่
ไข่
โอ้ย
กิน กิน
มาบาดนี้ มากินมา ครูมาก ครูมากมาแม่
เอานั่งกิน
มาแม่ คุณตามากิน นั่งบาดนี้
แล้วละบ่นี่
แล้ว
แล้วแล้ว เอากินบาดนี้
มาตรฐานเลยวะ
มาทาน มาทาน
กินที่หนู
กิน เอาลูก
ปะโธ่
กินกับผักบาดนี้ ใส่ผักกระเจี๊ยบ
มาทาน มาทาน
กินแบบบ้านๆ นะ มือยุบกิน ยุบกิน
เอามือ เอามือกินมันจังแซ่บ ผักบุ้งหันหน้าเข้ามาดีๆ ลูกกินเลยบาดนี้
เอามือยุบกิน เอาได้ยุบบ่เป็น
กินทุกบาท เอาเลย
เอาเลยบาดนี้ ลงเลย เอาเปิด เปิดผ้าม่านกั้ง
ยุบกิน ยุบกิน ไข่ใส่ มากมาแม่
ครูมากมาแม่ ครูมาก อันนี้กะ
ขอดูงานก่อนนะครับ
ครูมากนี่กะเป็นหลานเด้อจ้า
จับ จับ
แซ่บแม่นบ่ เอา แซ่บ
ใส่ไข่นำ ไข่ป้อม ไข่ป้อม ลืมใส่ผงชูรสด้วยนี่
เอาบ่ได้ใส่ผงชูรสติ
บ่ได้ใส่ผงชูรสยังแซ่บส่ำนี่
เออ เอาซองมาตั้งข้างๆ ก็แซ่บแล้วล่ะ
ครับ ครับ ใส่ไข่
เปิด
มันคือเบิ่งคักแท้
<laughs>
ครูมาพิจารณาซะก่อนติว่าเป็นอีหยัง
ก้มเบิ่งคักไป
เออ เอาตักใส่ปากจักหน่อยเด้อ โอ้ย คนถ่ายก็น้ำลายแตก
มาเด้อ มาเด้อ คนถ่ายก็ได้
โอ้ย เอาก่อน เอาก่อน เอาผักบุ้งคือไปเอาน้ำ เผ็ดบ่ลูก เผ็ดบ่
รสเผ็ดเด้
บ่ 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 เพิ่นเป็นแผลร้อนใน เอ้ย เพิ่นบ่กินผักหลายเป็นซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยบอกแล้วว่าลูกข่อยบ่มักผัก
ลูกชิ้น
เขาลูกชิ้นบ่
เขากินน้ำเอา เอา เอา
กินมือจังแซ่บ กินมือ ยำขนมเส้น
ยังว่าซั่วขนมเส้น
เออ
ซั่วขนมเส้น
ซั่วขนมเส้นแซ่บๆ
เออ ใจกินกับไข่
แล้วค่อยกินน้ำนี่ อำลำในกันเลยนี่
แซ่บแซ่บ
ยอดผักกระถินก็เก็บอยู่ข้างฮั้วเด้พี่น้อง หากินเลาะฮั้วอีหลีเด้ เพราะว่ามันเป็นยุคโควิดเนาะ
เราก็บ่อึด
เออ ประหยัดเงินเฮานำ เออ นี่ครูมาร์คเด้อจ้า ครูมาร์คสอนเคมี เพิ่นหาแต่บรรจุใหม่
ครับ ครับ
นี่แหละจ้า ครอบครัวบ้าน
ๆ บ้านๆ จ้า ยังบ่ทันได้เบิดเด้ครอบครัวนี่ ยังมีอีกตั้งหลาย
ๆ กินอันนี้แล้วก็สิแล้วแลงบ่เฮา
แล้วนั่นตัว กินคักปานนี้
กินนอนซื่อๆ เอากิน มีแข้วยำบ่ล่ะตา
มันบ่ได้มีแนวหยาบ
มันบ่ต้องมีแนวหยาบ เออ เอาเข้าปากแล้วลืดเลยเด้อ
เพราะว่าปลาทูมันกับตำแล้วแหม มันก็ขนมเส้น ขนมเส้นก็บ่ได้ว่าสิเหนียว ขนมเส้นลวกจนนุ่ม
กินยั่วๆ จ้า กินยั่วๆ ยั่วๆ ยั่วๆ
แซ่บขนาด
เอาพี่น้อง บาดนี้ข่อยสิไปกินนำเพิ่น เพิ่นสิกินเบิดก่อน ข่อยสิบ่ทัน
ตั้งไว้ก็ได้
ค่ะ เอา จังซี่เฮากะปิดคลิปเนาะ ปิดคลิปซะก่อนเนาะ เออ อ้าว ปิดคลิปก่อนเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าคนถ่ายสิบ่ได้กิน เอา เพราะว่าหาแต่ถ่ายบ่ทันได้มีขาตั้งกล้อง คัน เออ บ่ทันได้มีเงินซื้อ คันสมมุติว่ามีขาตั้งกล้องแล้วก็สิได้กินนำกัน
เอา จับกล้องเลย
ปิดคลิป เอา ยายล่าปิดคลิป
สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ แม่อันผักบุ้ง ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ